แซ่บคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง สวัสดีจ้ามาพ้อกันที่เก่ากับช่องน้องนวลมาพี่น้องวันนี้ได้แกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไป แกงหน่อไม้แกงแหนงหน่อไม้พี่น้อง <laughs> แกงหน่อไม้หรือแกงใส่เห็ดหูหนู วัดแดกค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนู ปากกินหยังกับพันแซ่บพอ ใจลอยใจลาย ทั้งไข่ อืม มาพี่น้อง ช่วงนี้อาจจะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งแม่กับป่วยเข้าโรงพยาบาล เจ้าแลนออกแลนเข้าโรงพยาบาล กับบ้านนี่นี่ล่ะพี่น้อง เป็นเดือนสองเดือนเนาะ มีเวลาก็ได้มาถ่ายคลิปไว้ ถ่ายไว้เอาแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปก็เลย ไม่ได้เฮ็ดไว้มือต่อมือเด้อ แกงแหนงหน่อไม้อีหลี นั่นแหละ อืม เป็นจืดๆอยู่ ปากมันบ่รับรส แกงเหนียวเหนียว แกงเหนียวเหนียวแล้วก็สาดเข้าป่า แหนงน้อยๆ หน่อไม้อิหยังเขาเจ้าเอิ้น แกงหน่อไม้มาอ้างพี่น้องมื้อนี้ อืม แซ่บคือเก่า อ่อนดี อีกจะคำพี่น้อง กินข้าวบ่ค่อยแซ่บอะ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูครับ อือหือ คำหนึ่ง แซ่บพี่น้อง เอาล่ะ สำหรับมื้อนี้ก็อยากบอกว่าแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า กินหมูมาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจ้ะพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องนวลนำแหน่เด้อพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าคลิปนี้ไปแล้ว